สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้ตัว Program Control เอส เค Tool นะครับ ก็เราคงจะต้องใช้ตัว เอส เค Tool นะครับอาจารย์ใช้เวอร์ชันเจ็ด นะครับ เพื่อที่จะทำการเขียน Program Control ก็คือจอ Touchscreen นะครับ ที่เราเรียกก็คือเป็นตัวจอ เอช เอ็ม ไอ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าใน LAB นี้นะครับเราจะทำการสร้างจอควบคุมนะครับ โดยมีลักษณะการควบคุมเนี่ยนะครับที่เราจะต้องนำไปใช้ในการควบคุมตัวฮาร์ดแวร์นะครับหรือว่าตัวบอร์ดควบคุมนะครับ ที่เราใช้ก็คือจะเป็นของตัว Mitsu นะครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องอกำหนดค่าให้เป็นเนี่ยนะครับก็คือในส่วนของตัว parameter setting นะครับ อย่างในคลิปนี้นะครับนักศึกษาจะเห็นว่าตัวจอทัชสกรีนนะครับที่อาจารย์เขียนเนี่ยก็จะมีก็คือเริ่มแรกเลยก็จะมีใส่ตัวโลโก้นะครับโลโก้ของแผนกนะครับแล้วก็จะมีชื่อนามสกุลนะครับของคนที่ทำนะครับอย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะครับอาจารย์ก็จะใช้ชื่อของอาจารย์นะครับ แล้วก็จะมีชื่อตัว Program นิดนึงนะครับก็คือเป็น Program Control นะครับ จากนั้นเนี่ยเห็นว่าเราจะมีการใช้นะครับในส่วนของตัวสวิตช์นะครับในโหมดนี้เราจะใช้เป็นตัวฟังก์ชันก็คือเป็น bit switch นะครับก็จะมีสวิตช์อยู่ สอง ตัวนะครับเป็นสวิตช์ตัวที่เราใช้ก็คือเป็นสีเขียวนะครับสั่ง start กับสวิตช์อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นสีแดงนะครับก็คือเป็นตัวที่จะสั่ง stop นะครับก็คือเอาง่ายๆก็คือเปิดปิดนะครับระบบไฟนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราใช้ก็คือเป็นตัวฟังก์ชันนะครับอันนี้จะเป็น bit lamp นะครับก็คือตัวแสดงผลนะครับหรือว่าหลอดไฟนั่นแหละนะครับเราก็จะใช้เป็นตัวแสดงสภาวะการทำงานนะครับของของหลอดนะครับว่ากรณีที่เราไปสั่งที่ ชุดตัว control เนี่ยนะครับแล้ว ในหน้างานเนี่ยนะหลอดมันแสดงผลหรือว่ามันติดขึ้นมาเนี่ยนะเพราะนั้นที่หน้าจอของ อจอ เอช เอ็ม ไอ เนี่ยนะครับจอ touch screen ของเราเนี่ยนะครับก็จะมี สถานะนะหลอดเนี้ยนะครับก็คือ ติดขึ้นมาด้วยนะครับ ส่วนที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือจะมีส่วนของ ตัววัดนะอุณหภูมินะครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือวัดความชื้นนะครับไอ้ส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเซนเซอร์นะครับที่เราจะต้อง ประยุกต์ใช้งานนะครับในการที่จะ interface กับตัว บอร์ดควบคุมนะครับแล้วก็ทำการดึงข้อมูลนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลนะครับเข้ามาแสดงผลนะครับในส่วนของ จอแสดงผลนะครับตรงนี้นะครับ ทีนี้ เริ่มแรกเนี่ย ในการที่เราใช้ตัว Program เอส เค Tool นะครับ เราก็จะ ทำการกำหนดนะครับถ้า เริ่มก็คือ เหมือนที่เราทดลองใน LAB แรกนะครับเราก็จะไปที่ตัวไฟล์ นะครับ แล้วก็ มาที่ new นะครับยกตัวอย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะครับอาจารย์จะ ไม่เซฟนะนะเพราะนั้นอาจารย์ก็จะ no ไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราไปที่ new นะครับไปที่ไฟล์แล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นมาก็คือเป็น new project นะครับ จากนั้น เราก็จะ ทำการนะครับ กำหนดก็คือเลือกนะ select type นะเป็น new project นะครับเสร็จแล้วก็คลิกโอเคนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการตั้งชื่อ ถูกไหมฮะ เพราะอย่างที่นักศึกษาทดลองไปแล้วนะครับอาจารย์ก็จะให้ตั้งชื่อนะครับให้เป็นก็คือ เอส เค นะครับสมมตินะฮะเป็น เอส เค นะครับตามด้วย ตัวจอนะครับที่เราใช้เลยนะครับก็คือ ศูนย์สี่สาม นะครับ เอฟ อี นะครับ เอฟ อี นะครับ จากนั้นก็ขีดนะครับแล้วก็ตามด้วย รหัสนะครับสามตัวท้ายนะครับของนักศึกษานะครับตัวอย่างเช่นในที่นี้อาจารย์อาจจะกำหนดเป็น เก้าเก้าเก้านะครับแบบนี้นะครับ จากนั้น การกำหนดนะครับ โฟลเดอร์นะครับหรือว่า ตำแหน่งนะครับที่เราจะทำการเซฟนะครับใน Computer ของเรานะครับตรงนี้ก็อาจจะกำหนดก็คือเซฟตามนี้เลยก็ได้นะครับหรือว่าส่วนใหญ่ใน lab นะอาจารย์ก็จะบอกว่าให้นักศึกษาเซฟลงในโฟลเดอร์ของ เอช เอ็ม ไอ นะครับก็จะได้เก็บนะครับตัวไฟล์ที่เราเขียนเอาไว้นะครับ แต่ถ้าสมมุติเราเซฟนะครับณตำแหน่งนี้ นะครับจากนั้นเราก็จะมาทำการกำหนด ก็คือ ขนาดของจอนะครับที่เราใช้นะครับตัวอย่างเช่น เราใช้จอขนาดนะศูนย์สี่สาม ก็คือ สี่จุดสาม นิ้วนะครับเราก็เลือกนะครับ ซีรีส์ของจอไป นะครับ จากนั้นเราก็มากำหนดก็คือในส่วนของตัวโมเดลนะครับ โมเดลตรงนี้รู้ได้ยังไง เราก็สามารถไปดูที่ด้านหลังของจอ เอช เอ็ม ไอ ของเราก็ได้นะครับ อย่างที่อาจารย์แจ้งไว้แล้วนะครับ เราใช้เป็นรุ่นก็คือ เอส เค นะครับขีดด้วย ศูนย์สี่สาม รุ่นตรงนี้ต้องกำหนดให้ถูกนะ ก็คือ เอฟ อี นะครับ จากนั้นในส่วนของการโชว์โมเดลนะครับ มันก็จะมีแบบ horizontal นะครับ ก็คือเป็นจอนะครับตั้งแบบเป็นลักษณะแบบแนวนอนนะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบ vertical นะครับ ก็คือ หมุนจอนะครับให้ตั้งทางด้านของแนวตั้งนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับงานที่เราใช้นะครับ ว่าเราจะเขียน ตัว Program เนี่ยนะครับ มุมไหนด้านไหนนะครับ แนวตั้งแนวนอนนะครับ อันนี้เราใช้เป็นแบบแนวนอนนะครับ ก็คือ horizontal นะครับ จากนั้นกด next นะครับ มาถึงตรงนี้ ก็คือการกำหนดนะครับ link นะครับหรือว่า new link นะครับเราต้องการเชื่อมต่อ กับตัว controller นะครับหรือว่าตัว device service เนี่ยนะครับที่เราเลือกใช้เนี่ยเราใช้ของแบรนด์ยี่ห้ออะไรนะครับอย่างเช่นในตัวอย่างนี้ อาจารย์ใช้นะครับของ Mitsu นะครับเราก็เลื่อนหานะครับ Mitsu นะครับ หา Mitsubishi นะครับ Mitsubishi นะครับจากนั้นเราก็เลือกใช้ก็คือ ตัว เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู นะครับ สาม จี นะครับ ซี พี ยู port นะครับตัวนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับตัว อุปกรณ์นะครับ controller ที่เราใช้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะครับตามที่เรามีตัวชุด control อยู่นะครับ แต่ใน lab ของเราเนี่ย เราจะใช้เป็น เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู นะครับ จากนั้นก็คลิก next นะครับมาถึงขั้นตอนนี้เราก็สามารถที่จะ กำหนดนะครับก็คือตัวสกรีนนะครับเราเขียนเป็นตัวสกรีนก็คือหน้าจอเนี่ยก็คือหน้าจอเดียวนะเพราะฉะนั้นเราก็เป็นสกรีนหนึ่งนะครับส่วน background default ก็ใช้เป็นแบบ default ก็ได้นะครับกำหนด บี จี color เอฟ จี color นะครับแล้วแต่นะครับหรือจะมีเป็น รูปนะ picture นะครับที่เราสร้างไว้นะครับก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ในที่นี้เราใช้เป็นแบบ default เนาะนับจากนั้นก็ทำการกดนะ finish นะขึ้นมานะครับ พอเรากดขึ้นมาเสร็จนะครับสิ่งที่เราได้เห็นว่าเราก็จะได้ขนาดนะของ ตัวสกรีนนะครับที่เราจะทำการเขียน นะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนตรงนี้นะครับทุกคนจะต้องเสร็จเป็นนะครับรวมไปถึงขั้นตอนที่เราทำการ เขียน Program เสร็จกำหนดค่าทุกอย่างเสร็จเนี่ยเราก็จะทำการกำหนด ก็คือในส่วนของที่เราจะทำการดาวน์โหลด นะตัว Program ลงไปนะครับในส่วนนี้ นะทุกคนน่าจะทำเป็นแล้วนะพอเราทดสอบแล้วก็ test นะในแต่ละคนไปแล้วโอเคนะฮะทีนี้ มาดูในส่วนของการเขียนเลยแล้วกันนะครับอาจารย์ให้ดูในส่วนของการเขียนเลยนะครับ จะเห็นว่า เราจะ ทำการ เขียนนะหรือว่าใส่เกี่ยวกับพวกตัวฟังก์ชัน element นะเข้าไป นะ วิธีการกำหนดนะฟังก์ชัน element นะก็ คงจะไล่เช็คดูทีละตัวอุปกรณ์เลยนะครับ เริ่มแรก นะครับ ตรงชื่อ นะตรงนี้ นะที่เป็นชื่อของเรานะชื่อ Program เพราะนั้นเราจะใช้ตัวนะ base นะ element นะเพราะฉะนั้นเวลานักศึกษาใช้นักศึกษาก็ไปเลือกตรงส่วนของ text นะได้เลย นะเพราะนั้นถ้าเราคลิก text ขึ้นมาปุ๊บนะครับนักศึกษาก็สามารถที่จะใส่ ข้อความ ที่เราต้องการนะครับกำหนดนะครับ ขนาดของฟอนต์นะครับฟอนต์นะครับใช้ฟอนต์แบบไหน นะครับตัวหนาตัวเอียงนะครับ color ของสีนะครับจะใช้สีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ทุกคนน่าจะเป็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้นะครับเราก็จะได้ข้อความนะครับตรงนี้มา โอเคนะฮะ ถัดมาก็คือในส่วนของตัวโลโก้นะครับหรือว่ารูปภาพนะครับที่เราจะเอามาใส่ นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับจะอยู่ในส่วนของตัวฟังก์ชัน element ก็คือเป็นตัวนะครับ static picture นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคลิกเข้าไปในส่วนของ static นะครับเราก็สามารถ ไปทำการเลือกแบบไฟล์นะครับแล้วก็ทำการเลือกนะครับ picture นะครับผ่านตัวนี้ นะครับเพื่อที่จะดึงเอารูปนะครับหรือว่าโลโก้ที่เราต้องการเนี่ยนะครับ เอาเข้ามาได้ นะครับอันนี้คือลักษณะนะครับของโลโก้นะเพราะฉะนั้นตัวอย่างเช่น เราดึงโลโก้เข้ามานะครับก็จะมีโลโก้ให้เรานะครับนำไปใช้งานโอเคนะเพราะฉะนั้นก็นะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งข้อความ ทั้งโลโก้นะครับ ทุกฟังก์ชันเลยนะครับที่เราใช้นะในส่วนของ Element นะครับทุกอย่างกำหนดเสร็จนักศึกษาก็แค่มาทำการคลิก นะครับวางลงไปนะครับจากนั้นก็ทำการ จัดระเบียบ นะครับของข้อความแล้วก็โลโก้นะครับว่าเราอยากให้มันอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับเท่านั้นนะครับแต่ส่วนการที่จะกำหนดนะครับให้มัน ได้เป็นอัตราส่วนหรือว่าเป็นสัดส่วนของรูปนะครับอย่างที่อาจารย์แจ้งไว้นะครับว่า ถ้าอยากให้เป็นสัดส่วนนะครับรูปไม่เสียสัดส่วนก็คือเป็นอัตราส่วนนะครับขนาดไม่เพี้ยนให้กดปุ่ม Control ค้างไว้ นะครับแล้วก็นำเมาส์นะครับไปทำการชี้นะครับที่มุม นะครับได้มุมหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการปรับขยายนะเพราะฉะนั้น ขนาดนะครับก็จะเป็นสัดส่วนนะครับตาม รูปภาพนะครับที่เรานะครับเลือกมาโอเคนะฮะ ทีนี้ ในส่วนของตัว switch เราจะใช้เป็นตัว bit switch นะครับ bit switch นะครับง่ายๆนะครับก็แค่นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับจากนั้นก็ไปทำการกำหนดค่านะเพราะฉะนั้นสวิตช์ทั้งสองตัวนะครับ ทั้งเขียวทั้งแดงนะครับ ค่าที่เรากำหนด นะครับก็ เราจะกำหนดก็คือเป็น ตำแหน่งก็คือ address write address เนี่ยเราจะใช้เป็น เอ็ม สอง นะครับเพราะฉะนั้นเวลานักศึกษากำหนด นะครับก็กำหนดเป็น ลักษณะก็คือของ link นะครับ link หนึ่ง แล้วก็ไปเลือกเป็น M นะครับจากนั้นก็ key นะครับ number คือหมายเลขสองเข้าไปแล้วก็ทำการ enter นะครับ ent นะครับเพราะฉะนั้น ค่านะครับ เอ็ม สอง ก็จะถูกเก็บเข้าไปใน write address ตรงนี้ นะครับ ในส่วนของนะครับการกำหนดนะครับ ค่าของตัวแอปเนี่ยนะครับก็คือ status ต่างๆนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะกำหนดนะครับให้เป็นไปตามเงื่อนไขของ Program เวลากดเนี่ยนะครับต้องการแบบไหนนะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับอย่างเช่นของอาจารย์อาจารย์ใช้เป็น status ศูนย์นะครับก็อันนี้อาจจะไม่ใส่ text นะ status หนึ่ง อาจจะใส่เป็น start นะครับส่วนตัว status picture นะครับตรงนี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกนะครับรูปนะครับหรือว่า ตัว สัญลักษณ์เนี่ยของตัวสวิตช์ที่เราใช้เนี่ยนะครับเราจะสามารถดึงมาจากตัวในไฟล์แล้วก็ที่เป็น picture นะครับก็ได้นะครับมันก็จะมี สัญลักษณ์นะครับหรือว่าที่เป็นแกลเลอรี่ของ image เนี่ยนะครับให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็สามารถไปเลือกจากตรงนี้ได้นะคลิกเลือกสักหนึ่ง หนึ่งรูปนะครับแล้วก็ทำการคลิกโอเคนะครับเท่านั้นนะครับก็จะ เข้ามาในส่วนของตัว view นะครับแล้วก็ส่วน status นะ picture หนึ่งนะครับต้องการให้มัน display แบบไหนนะครับอย่างเช่นเวลากดแล้วมันต้อง สว่างนะครับไฟสว่างขึ้นมานะครับเราก็ไปหาเลือกนะครับเลือก ตัว display นะครับก็คือ image นะครับก็คือ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับจากนั้นก็คลิกปุ่มโอเคแล้วก็นะออกมาในส่วนของตัว status นะเพราะนั้นถ้าทุกอย่างเสร็จก็แค่คลิกนะโอเคนะครับแต่อย่าลืมกำหนดก็คือตัว address ตรงนี้ด้วยนะครับ ถัดมา ก็คือในส่วนของตัวสวิตช์นะครับสีแดง นะครับอันนี้จะเป็นสวิตช์ stop นะครับจะเห็นว่าอาจารย์ใช้เป็น ตัว write address ก็คือเป็น เอ็ม สาม ตรงนี้นะครับวิธีการกำหนดก็แน่นอนครับ standard เราก็ใช้เป็นตัว link นะครับแล้วก็ใช้ นะครับเป็น M นะครับแล้วก็ key เลขสามแล้วก็ enter นะครับ ent นับค่าก็จะถูก นับเก็บลงไปในส่วนของ Y address ตรงนี้ นะครับในส่วนของตัวแอปตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัว status ศูนย์ อาจารย์ไม่ได้ใส่เนาะ status หนึ่ง อาจารย์ใส่เป็น stop แล้วก็ส่วนรูป picture กรณีที่มันเป็น ศูนย์ สถานะเป็น ศูนย์ ก็ต้องการให้มันเป็นลักษณะ picture แบบนี้นะครับ status เป็น หนึ่ง ก็ให้มัน display ก็คือเป็นไฟติดขึ้นมานะครับที่ที่ตัวสวิตช์ที่เรากดนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของสวิตช์ทั้ง สอง ตัวอย่าลืมนะครับเพิ่มนิดนึงก็คือในส่วนของตัวฟังก์ชันเห็นว่าอาจารย์จะใช้เป็นตัวนะครับ inching นะครับก็คือกดติดแล้วก็ปล่อยดับ นะเพราะนั้นอย่าลืมเซตตรงนี้ด้วยนะครับทั้ง ทั้งเขียวทั้งแดงเลยนะครับทั้ง start ทั้ง stop เห็นไหมว่าอาจารย์ใช้เป็นตัว inching นะครับกดติดปล่อยดับ โอเคนะฮะ ในส่วนของตัว bridge lamp นะครับ bridge lamp ก็คือหลอดนะเพราะฉะนั้นเราใช้โหมดของ bridge lamp นะครับตรงนี้นะครับเราคลิกขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำการกำหนดนะเพราะฉะนั้นในตัวอย่างนี้ อาจารย์จะกำหนดก็คือตัว bridge lamp เนี่ยนะครับก็คือ monitor address เนี่ยอาจารย์ใช้เป็น วาย ศูนย์ นะเพราะฉะนั้นกำหนดตัว address นะเป็นแบบ standard นะครับเราใช้เป็น link นะครับแล้วก็กำหนดเป็น y นะครับเซตค่าเป็น ศูนย์ แล้วก็ enter นะครับ ent นะครับเก็บค่าเข้าไปนะเพราะนั้นก็จะโชว์ขึ้นมานะครับในส่วนของ ตัว status นะเป็น ศูนย์ กรณีเป็น ศูนย์ อาจารย์ให้มันเป็น สีแดงนะครับ พอเป็นหนึ่งนะครับก็คือเป็นเขียวนะครับกรณีที่มัน on นะครับกับ off นะครับแดงก็ off นะครับเขียวก็ on นะครับเพราะนั้นส่วนรูปนะครับก็ขึ้นอยู่กับเรานะว่าเราต้องการจะกำหนดแบบไหนอาจารย์ใช้ status ศูนย์นะครับก็คือเป็นหลอดแบบนี้นะครับ status หนึ่ง picture อาจารย์ก็ใช้เป็นหลอดลักษณะแบบนี้นะครับเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็คลิกโอเคนะครับ ถัดมาก็คือในส่วนของตัวนะครับ display นะครับตัวแสดงผลนะครับก็คือเป็นจอ display นะครับแสดงค่าอุณหภูมิกับความชื้นนะครับในส่วนนี้ อาจารย์จะใช้ก็คือเป็นตัวนะครับ ตัวเลขนะครับก็คือเป็น numeric ตัวนี้ฮะ ก็คือเป็น number นะครับตัวนี้นะฮะ numeric นะครับตัว display ตัวนี้ฮะเพราะฉะนั้น ก็เราก็แค่นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับเลือกนะครับกำหนดค่านะครับเพราะฉะนั้นส่วนของ temp นะครับสิ่งที่จะเซตนะครับอาจารย์จะใช้เป็น monitor ตรงนี้เลยนะครับ monitor address อาจารย์ใช้เป็น ดี ศูนย์ ตรงนี้นะ link เลือกเป็น link หนึ่งนะครับเลือกเป็น D เลือกเป็น D นะครับแล้วก็กำหนดครับ address ก็คือเป็น ศูนย์ enter นะครับแค่นั้นนะครับแล้วก็มาปรับตรงนี้นิดนึงนะครับก็คือในส่วนของ total นะครับตัวนี้กับ digit นะครับอาจารย์ใช้เป็นสี่ นะครับแล้วก็ เลื่อนจุดทศนิยมก็คือ หนึ่งตำแหน่งเนาะเป็น digit ก็คือเป็น หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือทั้งหมด สี่ หลักแล้วก็ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะครับเท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Picture นี้อาจารย์ไม่ได้กำหนดอะไรก็คือใช้เป็นค่า default ของมันเลยนะครับตามนี้นะครับในส่วนของ ตัว วัดความชื้นนะครับเหมือนกันนะครับกำหนดเหมือนกันนะครับแตกต่างกันตรงที่ตัว address อาจารย์ใช้เป็น ดี สอง นะครับก็คือกำหนดเป็น ดี สอง นะครับ link หนึ่งนะครับ ดี สอง นะครับกำหนดเป็น ดี สอง นะครับ enter นะครับก็เก็บค่าเข้ามาแล้วก็ ตัวเลข digit ก็คือเป็น สี่ หลัก แล้วก็ตัวทศนิยมก็คือ หนึ่ง ตำแหน่งนะครับปรับตัว center นะครับแค่นั้น นะอันนี้คือลักษณะของตัว ตัวแสดงผล นะครับเราเรียกก็คือเป็น Numeric นะครับ display นะครับก็คือตัวนี้นะครับที่เราเห็นเป็นตัวตัวเลขนะครับ ทีนี้พอเสร็จแล้วนะครับ เวลาเราจะทำการ test นะเบื้องต้นนะครับส่วนใหญ่ เราก็จะทำการ save ก่อนนะครับวิธีการนะครับ test เบื้องต้นก็คือการ simulate นะครับเรา simulate แบบ ออฟไลน์นะครับยกอย่างเช่น ถ้าอาจารย์ทำการคลิกตรงนี้นะฮะ offline simulate นะครับกรณีที่เราไม่ได้มีตัวบอร์ด control เนาะนะเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้วิธีการแบบ simulate แบบนี้ นะพอมันคลิกขึ้นมานะครับ จะเห็นว่า มันจะเป็นจอนะครับ touch screen ก็คือจอ เอช เอ็ม ไอ นะครับตามรุ่นนะครับที่เราใช้นะครับจากนั้นเนี่ยลอง test ดูได้ก็คือ ปุ่มเขียวนะครับเราเอามือนะครับไปกดก็คือในที่นี้ก็คือเอาเมาส์ไปชี้แล้วก็คลิกกดค้างไว้นะครับเห็นว่า ก็จะมีไฟ display ติดนะกดติดปล่อยดับ แดงเหมือนกันนะกดติด ปล่อยดับนะสถานะก็โชว์ขึ้นมาด้วยนะว่ามัน stop นะตัวนี้ต้องการ start ก็กดปุ่มนี้นะกดติดปล่อยดับนะแต่ถ้าเกิดเราไปต่อใช้งานจริงเนี่ย นะเพราะฉะนั้นตัว หลอดนะ lamp ตัวนี้ก็จะติดนะแล้วก็ถ้าเกิดเราทำการเชื่อมต่อตัว controller นะมีตัวเซนเซอร์ทุกอย่างนะเชื่อมต่อจอ เอช เอ็ม ไอ เข้าไปเนี่ยแน่นอนว่า ตัวแสดงผลตรงนี้นะครับก็จะ display ขึ้นมานะครับในเรื่องของอุณหภูมิแล้วก็ ความชื้นนะครับขึ้นมาโอเคนะฮะเพราะฉะนั้น ในส่วนของ นะครับ ตัว จอแสดงผลนะครับเบื้องต้นเนี่ย ก็จะเห็นว่า มันก็จะสามารถที่จะทดลองแล้วก็ ลองเขียนนะครับขึ้นมานะครับก็น่าจะประมาณนี้ นะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับก็ คงจะนะครับได้เห็นนะครับถึงนะครับขั้นตอนนะครับถึงการกำหนดค่าต่างๆนะครับอย่างเช่นการกำหนดค่าพารามิเตอร์นะครับ จอที่เราใช้รุ่นไหนนะโมเดลอะไรนะครับกำหนด display แบบไหนนะครับได้เลยนะครับก็คือเซตตามนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของนะครับการเชื่อมต่อ นะครับ ก็คือ ในส่วนของตัว ลิงก์ นะครับ นะเราจะเชื่อมต่อนะกับตัว device นะครับอุปกรณ์แบบไหนแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนนะครับผ่านการ interface แบบไหนนะครับก็สามารถที่จะกำหนดนะครับได้เลย แต่ถ้ากำหนดผิดเนี่ยเราสามารถมาปรับเซตปรับแก้นะครับได้จากในส่วนนี้นะครับได้ทั้งหมด นะครับ โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นใน คลิปนี้ นะครับก็คงจะ ประมาณนี้นะครับก็คงจะได้เห็นละนะวิธีการเขียนนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา เวลาที่เราเข้าทดลองใน lab นะก็สามารถที่จะเขียน นะจอ control ควบคุมนะตัว เอช เอ็ม ไอ นะได้เลยโอเคนะครับ สวัสดีครับ